สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่เห็นอยู่นี่คือตั๊กแตนกิ่งไม้ครับต้องสังเกตดีๆ เป็นตั๊กแตนอีกชนิดหนึ่งที่มี รูปร่างคล้ายๆกิ่งไม้ ถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะไม่เห็น มันจะคล้ายๆกิ่งไม้แห้ง ทีแรกผมก็ไม่รู้จักครับ พอดีไปดูคลิป YouTube น่าจะเป็นของ ต่างประเทศของชาวจีน เขาระบุว่าเป็น ตั๊กแตนกิ่งไม้ซึ่ง จะเรียกว่าอะไรดีปศุสัตว์หรือว่านักวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างเนี่ย ของประเทศจีนเขาผสมพันธุ์ได้แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมี ความสำคัญอะไรนะครับก็ถึง ได้ผสมพันธุ์ ตั๊กแตนกิ่งไม้ออกมาเขาบอกว่าสำเร็จ อันนี้ผมพบเห็นบ่อยแต่ไม่รู้จัก ไปดูคลิป ที่กล่าวมาเนี่ยก็เลยรู้ว่าเป็นตั๊กแตนกิ่งไม้ ก็เลยนำมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกัน ท่านผู้ชมก็อาจจะเคยพบเห็นบ่อย อันนี้เขาจะไม่มีปีกนะครับมีแต่ขา มีขา หกขา ลำตัวเขาจะเป็นสีน้ำตาล ที่โคนขาช่วงล่าง มันจะเป็นสีเขียว สีเขียวอมน้ำตาลนะครับ ครับก็นำมาแบ่งปันกันชมครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ